Psycho-Pass ถอดรหัสล่า ในโลกอนาคตโลกได้เข้าสู่ยุคที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าเป็นอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือ Sibyl System ระบบที่จะทำการจำแนกคนดีและคนชั่ว ผ่านทางตัวเลขสภาพจิตใจหรือค่า Psycho-Pass หากใครมีค่า Psycho-Pass ที่สูงกว่าคนปกติแล้วก็ คนผู้นั้นจะกลายเป็นอาชญากรทันที และจะถูกจับกุมหรือวิสามัญแม้ยังไม่ได้กระทำความผิดก็ตามซึเนโมริอาคาเนะนักศึกษาจบใหม่ไฟแรง ได้เลือกเข้าร่วมหน่วยรักษาความมั่นคง เป็นเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์ของหน่วยปราบปรามอาชญากร โดยจะมีเหล่าอาชญากรที่มีค่า Psycho-Pass สูงเป็นผู้ช่วย ซึ่งอาคาเนะจะเป็นผู้ควบคุมคนพวกนี้ในการทำงาน ทุกคนในหน่วยจะได้รับสิทธิ์ในการใช้งานโดมิเนเตอร์อาวุธที่เป็นทั้งเครื่องตรวจ Psycho-Pass และใช้สำหรับจับกุมหรือวิสามัญเป้าหมายในทันที เรื่องราวของนักศึกษาจบใหม่ที่รักในความยุติธรรม แต่ต้องมาทำงานในหน่วยงานที่มีข้อกังขา เรื่องความยุติธรรมมากที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้ให้5เต็ม6คะแนน เป็น Anime สืบสวนสอบสวน มีการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและน่าติดตาม เต็มไปด้วยประเด็นปรัชญาที่ชวนให้คิด สนุกมากขอแนะนำ